ลัดเลาะไปตามด้านหลังของเขื่อนขุนด่านปราการชล ก็จะพบกับศูนย์ภูมิรักษ์ธรรมชาติ ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวและเรียนรู้เชิงเกษตรที่สำคัญของจังหวัดนครนายก ตั้งอยู่ในพื้นที่ของมูลนิธิชัยพัฒนา เป็นสถานที่รวบรวมข้อมูล และกิจกรรมที่แสดงให้เห็นถึงโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงมุ่งการพัฒนาด้วยการแก้ไข ปรับปรุงคุณภาพของคน ดินน้ำป่าอย่างเป็นระบบค่ะซึ่งก็เปิดให้ผู้ที่สนใจนั้นได้เข้ามาศึกษาทดลองและเรียนรู้ด้วยตัวเอง ก็ได้ทั้งความรู้ความเข้าใจและเพลิดเพลินกันเลยทีเดียวค่ะ ถ้าอยากจะสัมผัสกับบรรยากาศยามเย็นชิลลมชมพระอาทิตย์ตก และเป็นอีกหนึ่งโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่ช่วยแก้ปัญหาน้ำท่วม การขาดแคลนน้ำของประชาชนในพื้นที่ อีกทั้งยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ที่สำคัญของจังหวัดนครนายกแล้ว แล้วก็ต้องมาที่นี่ค่ะ เขื่อนขุนด่านปราการชล อันเนื่องมาจากพระราชดำริ หนึ่งวันในการเชื่อมต่อชีวิตที่นครนายกในรูปแบบของโครงการพัฒนาในวันนี้ของเซอร์ไพรส์นะคะ จริงๆถือว่าไม่คุ้นเคยเลยทีเดียวค่ะ แต่ว่าก็ได้มุมมองในการท่องเที่ยวของการเดินทางไปอีกแบบหนึ่งนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยทุกพื้นที่ของประเทศไทยเนี่ยเขาก็มีพื้นที่ของโครงการพัฒนาเกิดขึ้นต่างๆ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้คนในชุมชนท้องถิ่นนั้นๆนะคะ แล้วก็ยังเป็นการรักษาธรรมชาติให้คงอยู่กับเราไปได้นานๆค่ะ แถมสถานที่ท่องเที่ยวนั้นๆเนี่ยเราก็อาจจะไปท่องเที่ยวพักผ่อนในวันหยุดกันได้อีกด้วยนะคะอุ๊ยรู้สึกว่าทอมมี่โทรมาพอดีเลยค่ะ ว่าไงอยู่ที่ไหนแล้ว โอ้โห น่าสนใจขนาดนั้นเลยนะ ได้ได้ได้โอเค จริงๆเนี่ยเดี๋ยวเราไปติดตามชีวิตของทอมมี่กันต่อเลยนะคะ ว่าเขาจะไปเชื่อมต่อกันที่ไหนกันบ้าง เห็นบอกว่าที่เนี่ยขาเนี่ยขาโชยอยู่แล้วค่ะ เออโอเค ได้กันเราจะไปเดี๋ยวนี้แหละ ได้แค่นี้นะ